พระคาถาตีนิสิงเหพระคาถาตีนิสิงเหบทนี้ท่านว่าใช้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บกันโรคระบาดและป้องกันผูดผีปีศาจท,ที่จะมาลบกวนทำน้ำมนต์ทำให้คลอดบุตรง่ายและสวดภาวนาป้องกันคุณใสลมเพลลมพัด บ้านเรือนใดที่อยู่ยากจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขดีนักแลตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่าตีนิสิงเหสัตตนาเคปันพิสนูกันเจวะจตุเทวาชวัชราชาปัญจอินทาเอกยักขานวเทวาปัญจพมมาสหัมปติ ทะเวลาชาอัธอรหันตาปัจจพุทธานะมามีหัง